สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดียามเย็นนี้ครับวันนี้เรามีพระเครื่องวัตถุมงคลที่สวยมาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับสำหรับค่ำเย็นนี้นะครับนะได้รายการเด็ดๆมาเพียบเลยพี่ชายนะฮะได้รายการเด็ดๆมาเพียบครับนะจะจับมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่ามีที่เด็ดมากมากมากมายพี่นะครับหลายๆรายการเลยนะครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งเลยครับพี่ชายนะฮะ ถ้าหากพี่สนใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับนะฝากกดติดตามด้วยพี่เพื่อจะเห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับเดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งเลยครับรายการที่หนึ่งมาเป็นพระพรหมสีหน้านะครับนะเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้าครับรุ่นเหนือดวงนะครับรุ่นเหนือดวงครับนะซีรีส์จากเหนือดวงนะฮะคือมีพิมพ์ข้าวหลามตัดมีมีดหมอนะครับมีพระปิดตา มีขุนแผนมีรูปเสมือนโอ้โหมีหลายรายการพี่ชายนะครับนะเลข code number องค์นี้ครับหมายเลขอะไรเอ่ยพี่ชาย สองหลักหรือเปล่านะฮะสองหลักหรือเปล่า นะฮะไม่แน่ใจว่าใช่สองหลักอ๋อ166นะครับรายการนี้ครับเนื้อทองแดงลงยาแดงพี่นะฮะลงยาแดงแพงเสมอรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับรายการที่1ครับ ต่อมารายการที่2ครับ รายการที่2ครับเป็นเนื้อทองระฆังครับหรือเนื้อทองฝาบาทนะฮะนี่ฮะลงยาฟ้าสวยๆพี่เลขค้นเบอร์243นะฮะตอกศิลานะครับเลขค้นเบอร์243ตอกศิลานะครับนี่ฮะรายการนี้ก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ400บาทนะครับมาลุยกันต่อพี่รายการต่อไปครับเป็นเนื้อทองฝาบาทเพียวๆครับนะหมุนดุดทองคำเลยพี่ชายนะฮะดุดทองคำเลยสวยๆครับเลขค้นเบอร์4252ครับรายการนี้300บาทนะครับรายการนี้300บาทพี่ชายนะฮะสวยๆเลยนะครับนะรายการนี้สวยๆเลยนะครับรายการที่3ครับ ต่อมาเป็นรายการที่4ครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับลงยาชมพูพี่ชายเนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาชมพูเลขค้นเบอร์186นะเลขค้นเบอร์186นะครับตอกสอสลาชัดเจนนะฮะตอกสอสลาชัดเจนสวยๆกันเลยนะครับนี่นะฮะบอกเลยแบ่งปันพี่น้องกันนะครับราคาเดิมพี่นะครับ400บาทนะครับ400บาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่4นะฮะต่อมาดูรายการที่5กันเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระขุนแผนนะครับรุ่นแม่ตาเหนือดวงนะครับ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนะที่เป็นรุ่นแม่เป็นรุ่นเหนือดวงนะครับนะเลข code number 1237รายการนี้ครับเป็นรายการชุบนิกเกิลเงินนะครับชุบนิกเกิลเงินนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องครับเพียงแค่400บาทครับนะแบ่งปันพี่น้องเพียงแค่400บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีพี่ชายนะครับชุบนิกเกิลนะครับรุ่นนะขุนแผนพี่ชายมาครับรายการที่6กันเลยครับนะฮะรายการที่6กันเลยครับนะนี่รายการที่6ครับนะฮะเป็นพระขุนแผนครับนี่ เป็นพระขุนแผนครับทองแดงซาตินเลข code number 1317ครับเลข code number 1317ครับนี่ฮะ นะครับรายการที่6ครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงสตินโบราณนะครับนะเลข code number 1317ครับรายการที่6พี่โอ้โหผมบอกเลยว่านะฮะพี่ดูยันนะครับนะยันที่ปู่เขียนนะฮะยันเหนือดวงนี่บอกเลยว่าสุดมากนะครับสุดมากครับเป็นงานโลหะนะพี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่รายการที่6นะครับนี่ฮะขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่400บาทนะครับมาดูกันต่อพี่รายการที่7ครับ รายการที่7ครับเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาเหลืองนะฮะลงยาเต็มสูบพี่นะฮะเลข code number 230นะฮะเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่ชายนี่ฮะลงยาจีวรด้วยพี่นะฮะลงยาเต็มระบบอย่างนี้พี่นะฮะสวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับรายการที่7นะครับขอแบ่งปันพี่น้อง400บาทนะครับเนื้อมหาชนวนนะครับมาดูกันต่อพี่รายการถัดไปครับเป็นเนื้อลมดำป่ะพี่นะครับเป็นเนื้อลมดำเลข code number 1995เลข code number 1995นะครับลงดำลงยาฟ้าลงยาจีวรพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้อง350บาทครับรายการนี้ขอแบ่งปัน350บาทครับ มาดูกันต่อพี่รายการที่9ครับนะเป็นเนื้อทองแดงครับนะเนื้อทองแดงโบราณลงยาชมพูลงยาจีวรพี่นะครับเลข code number 2199พี่เลข code number 2199พี่ลงยาชมพูนะสวยๆเลยนะครับขอแบ่งปันพี่น้อง350บาทนะครับนะย้ำว่าถ้าคู่กัน600นะครับนะพิเศษให้พี่ชายจับมาให้ราคาไม่แพงผมก็จะปล่อยให้พี่น้องราคาไม่แพงพี่นะครับนะ บอกเลยแบ่งปันจริงๆครับเพจผมนะครับไงฝากพี่น้องติดตามไปด้วยนะครับ มาดูกันต่อพี่รายการต่อไปพี่รายการที่10นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาชมพูพี่เนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาชมพูเลข code number 2413ครับราคานี้แบ่งปันพี่น้อง350บาทนะฮะ350บาทนะครับนะฮะบาง EP แพงมานิดนึงก็แสดงว่าผมจับมาแพงบางพีถูกก็จับมาได้พี่ใครไวใครได้พี่นะครับช่วงนี้หายากแล้วนะครับรายการนี้บอกเลยช่วงนี้ว่าหายากหลายๆรายการเลยนะครับ รายการนี้มาต่อพี่รายการที่11ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟรายการที่สวยมากนะครับองค์นี้สวยมากพี่นะผิวแบบ ผิวดุดุเลยนะครับนะผิวไฟที่สวยพี่ดูขอบตัดนะฮะผิวไฟที่สวยเลยนะครับนะนี่ ขอโค้ดจีนมีฮะต่อโค้ดจีนเลข code number 1107นะครับเลข code number 1107นะครับโอ้โหองค์นี้เหลื่อมไฟเลยนะครับรายการนี้องค์ที่11ครับรายการที่ขอ350บาทพี่นะครับขอ350บาทพี่สวยๆเลยนะฮะมาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งออกแมงทับเลยรายการนี้ผิวออกแมงทับเลยเลข code number 794ครับเลข code number 794พี่นะนี่ฮะองค์ที่12ครับนี่ โอ้โหสวยๆเลยรายการที่ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ350ถ้าคู่600นะฮะพี่ชายคู่600บาทนะครับนะถั่วๆกันไปนะครับมาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปบอกเลยรายการนี้รายการหายากและยอดนิยมเป็นรายการสุดพิเศษรายการเซอร์ไพรส์นะครับรายการที่13ครับเป็นเนื้อมหาชนวนพายเงินนะครับนี่ฮะ พี่เห็นไหมจุดนี้พายเงินนะครับรายการรุ่นนี้ครับจะมี2รายการที่เป็นพายเงินจะมีนวะพายเงินกับมหาชนวนพายเงินนี่ฮะ องค์นี้น่าจะมหาชนวนนะครับพี่นี่ฮะ เลขคนเบอร์219พี่นะฮะจัดสร้างน้อยครับไม่น่าพลายเงินนี่ฮะพลายเงินองค์นี้พลายเงินผมขอ500บาทพี่นะฮะผมขอ500บาทแบ่งปันพี่น้องเบาๆนะครับขอ500บาทเท่านั้นพี่นะครับขอ500บาทเท่านั้นครับรายการนี้นะครับนะมหาชนวนพลายเงินครับรายการที่13ครับ มาดูกันต่อพี่รายการที่14ครับขออนุญาตแกะซีนนะฮะ รายการที่14ขออนุญาตแกะซีนครับ รายการที่14เปิดมาพี่นี่โอ้โห เป็นเนื้อลมดำนะฮะเลขคนเบอร์311เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับนะฮะโทษพี่เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะพี่เนี่ยโอ้โห ลงยาเหลืองนะฮะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ลงยาเหลืองนะครับของรุ่นนี้นะครับพี่โอ้โห บอกเลยฮะจับมาให้พี่น้องในราคาที่ไปต่อได้ นะฮะราคานี้โอ้โหสวยๆนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ500บาทนะฮะย้ำว่า500บาทพี่นะครับแบ่งปันไม่แพงพี่นะครับรายการที่14ครับต่อมารายการที่15ครับนะรายการ15เป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งครับนี่ฮะเป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งเลขค้นเบอร์960พี่เลขค้นเบอร์960มหาชนวนผิวรุ้งพี่รายการนี้350บาทรายการนี้350บาทครับพี่ชายรายการที่14ครับเอ้ย15นะรายการที่15นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่16ครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำพี่เป็นเนื้อทองแดงลมดำครับนะเลขคนเบอร์41รายการนี้แค่350บาทนะครับนะถ้าใครยกคู่ผมแบ่งปันเพียงแค่600บาทนะขอแบ่งปันเพียงแค่600บาทพี่โอ้โหโคตรสวยเอาเท่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับแต่ถ้าใครยกคู่นี้นะ 1,000 นะลดให้100บาทนะ 1,000 บาทนะ มาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปพี่รายการที่17ครับรายการที่17ครับมาเป็นเนื้อเขียวมรกตเป็นพระจัมโบ้รุ่นหนึ่งครับย้ำว่ารุ่นหนึ่งนะฮะอนาคตดีแน่นอนนะครับรุ่นหนึ่งยังไงอนาคตก็ดีอยู่แล้วพี่นะครับนะยังไงนี้องค์นี้นะครับนะมาดูเลขโค้ดกันพี่มาดูเลขโค้ดกันเลขโค้ดอะไรพี่เลขโค้ดเบอร์98โอ้โหเกือบ99เลขโค้ดเบอร์98นะครับเกือบ99นะครับรายการนี้ 1,000 บาทเหมือนเดิมพี่รายการนี้ 1,000 บาทเหมือนเดิมครับนะปิดตาจัมโบ้1ตะกรุดทองคำนะ รายการเดี่ยวนะพี่รายการบนนะครับรายการนี้นะมาดูต่อพี่รายการที่18ครับ องค์ที่18เปิดมาพี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์1 1อะไรพี่14หรือเปล่า1418นะฮะ น่าจะ14นะพี่ชายนี่ฮะ14นะครับเนี่ยเป็นเนื้อก้นคกตะกรุดทองคำครับย้ำว่าผมเหลือแค่สององค์นี้นะครับก็จะหาปิดมาแบ่งปันพี่น้องเรื่อยๆนะครับนะฮะจะหาปิดแบ่งปันมาให้น้องเรื่อยๆครับถ้าอยู่ที่800-900หลุดมาเนี้ยผมก็ปิดมาให้นะมาเอากำไร100 200นะฮะแบ่งปันพี่น้องกันไปนะครับตะกรุดทองคำพี่ชายนะฮะตะกรุดทองคำพี่ชายนะครับหายากๆพี่ตอนนี้ 1,300 1,500 ตอนนี้ราคาโหดเลยพี่นะฮะรายการที่18นะครับ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับพี่รายการที่19ครับ โอ้โหรายการที่19ครับนะเป็นพระปิดตานะครับนี่เป็นพระปิดตานะครับนี่ฮะนี่เลขค้นเบอร์554พี่ชายเลขค้นเบอร์554พี่ชายนี่ฮะเนื้อทองระฆังพี่หรือกระไหลทองพี่นะฮะ โคตรสวยเลยพี่นะครับนี่ฮะ โอ้โหรายการนี้สวยจริง นี่ฮะเนื้อทองระฆังหรือเปล่าพี่หรือชุบทองนะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่รายการนี้500บาทนะพี่ชายรายการนี้500บาทนะครับนะรายการนี้นะครับ รายการต่อมาพี่ชายรายการต่อมาครับเป็นเนื้อทองระฆังซาตินเอ้ยเนื้อชนวนพี่เลขเบอร์467นะครับโอ้เนื้อมหาชนวนนะฮะนี่ฮะเนื้อมหาชนวนนะครับรายการนี้ขอแบ่งพี่น้อง400บาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งพี่น้อง400บาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับเอาใหม่พี่รายการนี้ก็400นะนี่ก็400เอาเลือกดูนะฮะเลือกดูพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อครับเนื้อทองคำขาวหรือเปล่าพี่ เนื้อทองคำขาวรายการนี้ขอ500บาทนะพี่ชายเนื้อทองขาวขอ500บาทนะครับพี่ชาย รายการนี้เลขโค้ดเบอร์62นะ62หรือ22 62หรือเปล่าพี่เป็นไง62 62นะพี่62พี่500บาทนะครับเนื้อทองขาวหายากนะครับมาดูกันต่อพี่รายการต่อไปครับนะรายการที่22ครับนะ22เป็นรายการสนิมเขียวพี่ นะฮะนี่ สองของสนิมเขียวนะครับนะเลขโค้ดเบอร์352พี่รายการนี้เนื้อสนิมเขียวนะครับนะขอแบ่งปันพี่น้อง400บาทนะครับลองเลือกดูพี่400บาทนะครับนะมาดูกันต่อพี่เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะเนื้อ อะไรเอ่ย เป็นยังไงพี่นะ อ๋อทองระฆังซาติน เนื้อทองระฆังซาตินพี่โอ้โห ยังสวย เลขคนเบอร์พี่นะฮะ767พี่โอ้โหพี่ดูด้านหลังเนี่ยสีดาวพรมหามงคล โอ้โหพระปิดตาหลวงปู่นะพี่นะนี่ฮะผมการันตีแท้ให้เลยนะครับนะการันตีแท้ให้เลยนะครับทั้ง EP เลยนี่ฮะนี่โซลาข้างในโอ้โหเป็นงานหล่อจิวเวลรี่นะพี่ค่อนข้างสวยเลยรายการนี้ก็400บาทพี่นะครับรายการนี้ก็400บาทนะครับพี่ชายนะครับ รายการที่23ครับต่อมาเป็นการ24ครับเป็นเนื้อนะฮะทองแดงข้าวเบ้าพี่นะฮะเป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้าพี่เรียกคุณเบอร์426นะฮะเนื้อทองแดงข้าวเบ้าสายคลาสสิกต้องมีพี่นะฮะสายคลาสสิกต้องมีพี่ด้านหลังคมๆเลยทองแดงข้าวเบ้าพี่400บาทนะครับ400บาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่25ครับนะรายการ25นะขอแบ่งปันเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับเป็นรุ่นจี้กงนะครับเป็นพระอรหันต์นะฮะรุ่นเฮงหมื่นล้านพี่ชายรุ่นเฮงหมื่นล้านหน้าเสมือนหลวงปู่นะครับเป็นหน้าเสมือนหลวงปู่นะครับนี่ฮะจี้กงเป็นพระอรหันต์นะครับนะไปพัดนี่คือพัดสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเราแล้วก็พัดสิ่งดีเข้ามาในชีวิตหรือน้ำเต้านี่น้ำเต้าดูดซับนะครับ น้ำเต้าดูดซับนะเรื่องค้าขายการที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมบอกเลยต้องมีนะครับเฮงหมื่นล้านพี่นะจี้กงรุ่นนี้ชื่อเฮงหมื่นล้านหลวงปู่มหาศิลาหน้าเสมือนนะฮะเลขของเบอร์265พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับนะ400 บาทนะครับรายการนี้400 บาทครับต่อมาเป็นการถัดไปพี่รายการไปเนื้อชุบเงินนะครับรายการนี้ก็400 บาทพี่รายการที่26พี่นะฮะเลขของเบอร์27นะครับ400 บาท ต่อไปเป็นเนื้อเหล็กเปียกครับนะเป็นเนื้อเหล็กเปียกพี่รายการที่27นะครับนะเลขคนเบอร์871เนื้อเหล็กเปียกครับโอ้โหเนื้อคงกระพันชาตรีพี่รายการนี้ก็400นะพี่ชายถ้าจับคู่นะจับคู่ผมขอแค่700พอนะครับมารายการต่อไปพี่รายการต่อไปเป็นรายการเรืองแสงนะครับเป็นรายการเรืองแสงนะครับนี่ ฮะเลขคนเบอร์138ครับนะสะท้อนพี่สะท้อนแสงสะท้อนแสง นี่ฮะเลขคนเบอร์138นะครับสะท้อนแสงใบพัดสะท้อนแสงนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องกันไปครับรายการนี้ผมขอ500 บาทนะฮะขอ500 บาทพี่ชายลงยาหายากนะไม่มีง่ายๆนะพี่นะเป็นการลงยาจี้กงนะครับ มาลุยกันต่อพี่รายการต่อไปพี่นะฮะ รายการที่29พี่นะฮะรายการที่29ครับนี่เป็นเนื้อทองแดงครับรายการนี้300 บาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้อง300 บาทเลขเบอร์492ครับรายการนี้300 บาทนะครับ มาลุยกันต่อพี่นะเป็นเนื้อชุบนาคนะครับเป็นเนื้อชุบนาคนะครับนะเลขโค้ดเบอร์566พี่เนื้อชุบนาคถ้าคู่องค์นี้ผมขอเลย700 บาทนะ วันนี้นะฮะก็มีมาแบ่งปันพี่น้องประมาณนี้พี่นะครับ30รายการถ้าพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะฮะยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่วันนี้มีมาเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะฮะที่มีตุ่มเขียนว่าติดตามพี่กดเลยเพื่อได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆพี่ขอบคุณมากครับ